ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีวิทยฐานะ ครูชำนาญการทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสยุมพร ไพเราะ ข้าราชการครูโรงเรียนบ้านหนองบอน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน นางสยุมพร ไพเราะ เกิดวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2524 ปัจจุบันอายุ 40 ปี ภูมิลำเนาอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 14 หมู่ 10 ตำบลเมืองปัก อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ประวัติด้านการศึกษา พุทธศักราช 2538 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนหนองพอกวิทยา อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช 2546 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาศิลปะออกแบบประยุกต์ศิลป์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2553 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากวิทยาลัยเทคโนโลยีพนมวัน จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการทำงาน เข้ารับราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 13 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2557 โรงเรียนภัทรพิทยาจารย์ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ดำรงตำแหน่งครูระดับ คศ1 เมื่อวันที่ 11 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 โรงเรียนภัทรพิทยาจารย์ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูระดับ คศ1 โรงเรียนบ้านหนองบอน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 16 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2563 งานที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในรายวิชาศิลปะ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานทะเบียน ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ขายสหกรณ์โรงเรียนบ้านหนองบอน ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันและวันหยุดราชการ ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน 1.1 การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ประกอบด้วย แฟ้มเอกสารคำอธิบายรายวิชา โครงสร้างรายวิชา กลยุทธ์การสอน แผนการสอน ประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ รายงานการใช้หลักสูตร ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.1 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ประกอบด้วยเอกสาร แฟ้มใบงาน แฟ้มการวัดประเมินผล คำอธิบายรายวิชา โครงสร้างรายวิชา กลยุทธ์การสอน แผนการสอน แบบบันทึกการสอนซ่อมเสริม ประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.2 การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการสอนรายบุคคล แผนประสบการณ์ ประกอบด้วย แฟ้มโครงสร้างรายวิชา แฟ้มการวัดการประเมินผล คำอธิบายรายวิชา โครงสร้างรายวิชา กลยุทธ์การสอน แผนการสอน เอกสารการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล การศึกษารายกรณี Case Study ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.3 กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ประกอบด้วย แฟ้มการวัดการประเมินผล คำอธิบายรายวิชา โครงสร้างรายวิชา กลยุทธ์การสอน แผนการสอน เอกสารประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ เอกสารแบบบันทึกการสอนซ่อมเสริม แฟ้มใบงาน ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.3 กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ประกอบด้วย ภาพประกอบการจัดการเรียนการสอน ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.4 คุณภาพผู้เรียน ประกอบด้วย แฟ้มผลงานนักเรียน แฟ้มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปพ.5 เกียรติบัตรนักเรียน ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน 1.3 การสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ประกอบด้วย แฟ้มสื่อ แหล่งเรียนรู้ แบบบันทึกการใช้สื่อ แบบประเมินสื่อ ภาพประกอบสื่อ ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน 1.4 การวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ ประกอบด้วย รูปแบบการประเมินชิ้นงาน คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการสอบวัดผลปลายปี และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ประกอบด้วย รายงานผลการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล การวิจัยในชั้นเรียน การศึกษารายกรณี Case Study ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ประกอบด้วย เอกสารธุรการชั้นเรียน ประกอบด้วย บันทึกการมาเรียน บันทึกการออมทรัพย์นักเรียน บันทึกการแปรงฟันของนักเรียน บันทึกการดื่มนมของนักเรียน สมุดบันทึกกิจกรรมโฮมรูม ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ประกอบด้วย ภาพประกอบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน และการร่วมกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียน ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ประกอบด้วย แฟ้มระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน บันทึกการคัดกรองนักเรียน รายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียนหรือประจำวิชา ประกอบด้วย แฟ้มระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เอกสารสำเนาทะเบียนบ้านผู้เรียน แบบบันทึกการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา ประกอบด้วย ภาพบรรยากาศชั้นเรียน ป้ายแนะนำสมาชิกในห้องเรียน มุมสื่อต่างๆ มุมส่งงานส่งการบ้าน บอร์ดสนับสนุนส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 3.1 การพัฒนาตนเอง ประกอบด้วย วุฒิบัตรการอบรม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกับมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย หลักสูตรการลดความเสี่ยงภัยพิบัติธรรมชาติ และการปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รหัสหลักสูตร 62037 จำนวน 20 ชั่วโมง วุฒิบัตรการเข้ารับการอบรมจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการเสริมสร้างความเข้มแข็งในการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศด้านการจบการศึกษา และการให้บริการข้อมูลทางการศึกษาสำหรับเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา โดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ รหัสหลักสูตร 62121 จำนวน 15 ชั่วโมง เมื่อวันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2564 วุฒิบัตรการเข้ารับการอบรม จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส หลักสูตรการสอนเพศวิถีศึกษา การพัฒนาการเรียนรู้แบบ e-learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะครูให้สอนเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน รหัสหลักสูตร 0063369 จำนวน 22 ชั่วโมง วันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ ประกอบด้วย แผนพัฒนาตนเองรายบุคคล ID Plan รายงานผลการปฏิบัติงาน และผลการประเมินตนเองรายบุคคล บันทึกชุมชนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC รายงานผลการเข้าร่วมการอบรม ข้าพเจ้า นางสยุมพร ไพเราะ ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณทุกคำแนะนำ ทุกข้อเสนอแนะ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ